ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับได้ไปเยี่ยมชมการซ้อมรำถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชหรือว่าวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดและนายอำเภอจากอำเภอต่างๆนะครับได้มาชมการเตรียมความพร้อมการซ้อมรำถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีนำประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีพร้อมใจกันแต่งกายนุ่งโจงใส่เสื้อสีเขียวนะครับเสื้อสีเหลืองดอกคูณสบายสีเขียวซ้อมรำถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้มีผู้รำบวงสรวงกว่า ห้าพันสองร้อย ท่านเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงกันนะครับก่อนที่จะมีการรำจริงในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ